ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ร้าน Ten Suns ไร้เทียมทานเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยู่กับพี่โจ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ
ครับ
ผม
้นี่แค่เดินเข้ามานะ
ครับ
ได้กลิ่นหอมน้ำซุปรู้เลยว่าน้ำซุปที่นี่อร่อยแน่นอนเออ
ใช่ผมแล้วกลิ่นของเนื้อนะแบบฟูมากเลยนะ
ครับผม
ใช่แต่อย่างแรกเลยพี่โจ๊กผมขอถามก่อนเลยฮะว่าทำไมถึงต้องชื่อร้านว่า Ten Suns ด้วยฮะ Ten Suns ไร้เทียมทาน
ชื่อเทนซันนี่มาจากนิยายเก่าครับพระอาทิตย์ขึ้นสิบดวงพร้อมกันครับแล้วก็เขาบอกว่ามันร้อนเขาเลยให้คนไปยิงพระอาทิตย์ทีละดวงทีละดวงครับ
เฮ้ย
เพื่อให้มันร่วงลงมา
อ๋อ
มันผมมันดูอาร์ตมากเลยอะคือจากหนังสือใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับเป็นนิยายเก่าครับ
อ๋อ แล้วไร้เทียมทานนะพี่
และทานเป็นเป็นเหมือน character ของการต้มซุปของเราครับ
อ๋อเป็นแบบเหมือนแบบเหมือนยุทธภพประมาณนี้
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมแบบว่ากระบี่ไร้เทียมทานอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่า
อ่า โอ้โห
เทนซันโอ้โห
คือมีที่มามีลึกลึกอยู่
ลึกอะ ลึกอะ
ลึกอยู่เหมือนกัน
เกือบตามไม่ทันเอ้า
ถามตั้งหน่อยดีกว่าเนี่ยผมอยากรู้เรื่องการตกแต่งร้านของพี่มากเลยครับคือเป็นสไตล์ไหนแบบวินเทจแบบจีนๆเหรอครับพี่หรือไงครับ
เฮ้ยเอาจริง
เราครับผม
เมื่อกี้ผมมาฟังว่าร้านพี่บอลใช่ไหมฮะพี่บอลอพาร์ตเมนต์คุณป้า
ครับ ครับ
นี่เลยเจอแล้วอพาร์ตเมนต์คุณป้าอันนี้ตึกแถวคุณป้าเอ
ใช่ครับ
อ อ้าว
เออ
ไม่ไปเลยว่ะไม่แล่นเลยว่ะต่อ
เราเราก็คุยกับทีมเราครับว่าเราอยากให้ตึกเรามันเป็นเหมือนสไตล์ตึกเก่าที่อยู่ในเมืองเก่า
ครับ อ่า
เป็นโอทาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่า
เราก็เลยไปหากระเบื้องกันมาไปหา
เออ
ภาพกันมาพี่บอลก็ไปถ่ายรูปตามเก็บตึกเก่ามาอะไรเงี้ยครับเราก็มาตกแต่งร้านครับผม
อ่า อ่า
ก็ได้มาประมาณนี้ครับได้ให้ลมให้มันได้ลมครับให้มัน
อ่า
เหมือนเป็นตึกแถวข้างทางเก่าๆ
คือแบบเป็นแบบอ่าโอสคู
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
หน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออซึ่งรูปที่อยู่ในร้านนี้นะฮะก็คือรูปที่พี่บอลเนี่ยเป็นคนถ่ายเองด้วย
อ่
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยนี่ตั้งแต่ข้างในจนถึงข้างหน้าเลย
าครับผม
ครับผม
นะฮะ
เก๋นะมันมีความเก๋แบบ มีมนต์ขลังแล้วก็มีแบบมีความร่วมสมัยอยู่
อ๋อเออ
เห็นบอกว่าร้านเนี้ยมีทีเด็ดที่เนื้อด้วยเพราะว่า
ใช่
ใช่ครับ
เนื้อมีมีหลายส่วนให้เลือกหลายให้กินใช่ไหมครับพี่
ครับผม ครับผมเราใช้พื้นท้องครับแล้วเราก็มาแยกเป็น part ครับแต่ละ part ก็จะมีเป็นโกเบที่เป็นยอดฮิตในร้านเนี่ยครับ
โอ
ครับโก้เบครับ
ผม แล้วก็มีเพียครับ
เพีย
เพียครับแล้วมีร่องซี่โครง แล้วก็มีมีสามชั้นครับ
อ๋อ แล้วแต่ละส่วนเนี่ยมี texture และความแตกต่างกันยังไงบ้างครับพี่
ส่วนที่ยอดฮิตก็เป็นเอ่อโกเบที่เขาขายที่ขายดีครับ
ยอดฮิตคือโกเบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะเป็นพื้นท้องร่องที่สี่ของซี่โครงครับพอ
ครับ
รอบที่สี่
หมดจากร่องที่สี่ปุ๊บมันจะไม่มีไขมันแล้วครับส่วนนี้ต้มยากที่สุดครับ
คือถ้าต้มไม่พอดีก็คือเนื้อมันอาจจะมีความเหนียวไปหรือเละไปอะไรอย่างงี้
เละเลย เละเลยเละ
อ่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้มยากมีเพียครับผม
า
เพลียอ่ะ
เพลียเอออันนี้คืออะไรฮะอันนี้คือแบบเฮ้ยแบบ
เพียก็
เพราะฉะนั้นเพลียเพลียคนละอย่างคนละอย่าง
ทำไมเอาคนละเพลียคนละเพลีย พระอาทิตย์ขึ้นมาหลายดวงไงก็เลยเพลีย
เออ
เออ
ไม่ใช่
อ้าวต่อเลย
เพียเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นส่วนปลายเนื้อครับผมมีเอ็นประกบ บนล่าง
อุ้ย นี่ไม่รู้เลยอ่ะ
แต่สมมติ
อ่ะเดี๋ยววันนี้จะได้รู้ละมันเป็นยังไงครับพี่
อ่ามันเป็นเอ็นประกบล่างครับจะมีเนื้อแทรกอยู่ข้างในครับแล้วคราวนี้พอกินมันเหมือนได้สัมผัสเป็นเอ็นด้วยครับและเป็นเนื้อด้วยครับ
อ๋อ อ๋
โอ
มันจะ
้
อ
กรึบๆอะครับ
อ๋อเป็นเอ็นแล้วก็เป็นเนื้อแล้วเป็นเอ็นทีนึงอันนี้คือเรียกว่าเพลียใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ เพียใช่ครับผม
เบียร์
อ่า
คือคือผมอาจจะแบบดูงงๆเพราะว่าเรากินเนี่ยเอ็นแก้วอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่อ่ะเอ็นแก้วน่องลายอ่ะกระเพาะอะไรประมาณนี้ที่เรารู้กันแต่วันนี้มีวากิวแล้ว
ครับผม ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ก็มีเพลียด้วย
มีเพียด้วยครับ
โกเบอีกก็คือเราคือร้านพี่คือเน้นอ่าเนื้อท้องของวัวเลย
โกเบ เออใช่สิ
ใช่ครับพาร์ทเนื้อท้องของวัวครับผม
โอ้พอได้ฟังรายละเอียดของเนื้อก็คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมร้านถึงมีดีกรีมิชลินไกด์
อ๋อ อ่า อ้าวไม่
ครับผม
ใช่ไหมพี่
พูดถึงไม่ได้มีมิชลินไกด์ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ห้าปีซ้อน
ครับผม
ใช่ครับ
เข้ามานี่ซุปหอมมากเลยพี่พูดถึงซุปหน่อยได้ไหมฮะ
ใช่
เอ่อน้ำซุปปุ๊บเราจะเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนตีห้าครับผม
อ่า
โห
แล้วก็ล้างลงล้างเนื้อเสร็จแล้วครับแล้วก็มาผสมยาจีนเสร็จแล้วค่อยๆใส่ตามลำดับเนื้อครับแต่ละส่วนเราก็จะใส่ไม่ไม่ไม่เท่ากัน
อ๋อ อ๋อก็คือจริงๆแล้วน้ำซุปของพี่นี่คือเคี่ยวตั้งแต่ตีห้าเลยตั้งแต่ตีห้าเลยนะแล้วก็แบบต้มเนื้อต้มอะไรออกตามลำดับขั้นเพื่อให้มันมีความนุ่มความ
ครับผม ใช่ครับผมตีห้าครับ ใช่ครับค่อยๆ ครับผมใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่ละอย่างมันลวกไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับผม
เออ
แล้วก็มียาจีนครับยาจีนเราก็มีประมาณสามสิบกว่าชนิด
ครับผม
เฮ้ย
ใส่ลงไปครับแล้วก็มี พวกเครื่องปรุงซอสอะไรอย่างเงี้ยครับลงไปอีก
อ่าก็เป็นน้ำซุปตุ๋นยาจีนกว่า
อ๋ อ
ใช่ครับ
สามสิบชนิด
ครับผม
วันนี้เนี่ยเมนูเด็ดที่เราจะได้กินเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับพี่
ครับผม ที่พลาดไม่ได้คือเป็นเกาเหลาเนื้อโกเบครับผม
อ่า
อืมครับผม
ข้าวหน้าสตูลิ้นวัวครับแล้วก็เมนูกินเล่นเราก็จะเป็นเอ่อเกี๊ยวเนื้อวัวครับเนื้อเปื่อย
เกี๊ยวเนื้อวัว
หุ้ยเกี๊ยวเนื้อวัว
ไม่เคยกินเก็บความสงสัยไว้ดีกว่า
อ่าไว้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อที่โต๊ะดีกว่า
ครับผม ได้ครับ
ครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณพี่โจ๊กมากเลยนะครับ
ครับผม
ครับผม
โอ้ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมาก
มากเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ไปถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกินกันเลยฮะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้ นี่มันอภินิหารเนื้อไร้เทียมทาน
โอ้โหเต็มโต๊ะเลยแล้ว character ร้านเขาชัดเจนมาก
ครับผม
แต่ละชามแต่ละเมนูคือเนื้อชิ้นใหญ่บักแอบใหญ่เท่าฝ่ามือ
ถูกต้องครับผม
แล้วลูกชิ้นก็ใหญ่ด้วย
ใช่
เออไม่รอช้าขอเริ่มต้นที่เมนูแรกนี้กันเลยดีกว่าบะหมี่ฮ่องกงเนื้อโกเบ
และเนื้อโคเบก็คือเป็นเนื้อที่ขายดีที่สุดในร้านเขาว่า
ถูกต้อง
ฮะ
อยู่ซี่โครงซี่ที่สี่ของวัวเฮ้ย
พี่บอสเอาดิ
มันล้ำว่ะหู
คือ
ชอบอ่ะ โอ้โห
มันนิ่มมากเลยเว้ยแบบ
มันมันนุ่มมากเลยอ่ะโห
โอ้โหดูดิ
โหเลิศมาก
ไม่
เนื้อโกเบแบบเต็มเต็มเลยนะทั้งชามไม่มีอะไรมาผสมเลยนะฮะแค่โกเบอย่างเดียวเลยมาเดี๋ยวเรากินกับเส้นบะหมี่ด้วยนะครับ
ครับผม
นี่โอ้โหเส้นประมาณสองเมตรอ่ะใหญ่มาก อุ้ย
อือหือ
อือหื
ม
<laughs> สะใจอ่ะ
นี่เหรอ
<laughs> ล่องนี่เหรอล่องที่สี่
ถูกต้อง
เออ
สวรรค์อ่ะ
สวรรค์ขอบ้าง
อือหือ ความรู้สึกคือ
อร่อยมาก
มันสวรรค์ชัดๆอ่ะ
โห
เหมือนแบบว่า เราเอาลิ้นไปสัมผัสกับวัตถุดิบอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันนุ่มมาก
นุ่ม มาก
นุ่มเกินกว่าจะบรรยายมันเหมือนแบบเหมือนเหมือนเราจินตนาการอยู่ในหุบเขาข้างด้านด้านหลังเนี่ยนึกออกปะเออแบบว่า
เออนี่ตามรูปในร้านเลยเออไร้เทียมทานจริงๆนะ
อืม ครับผม
รู้สึกเลยว่าตัวไขมันของเนื้อโกเบชิ้นนี้ มันมีความนุ่มจุยซี่เข้มข้นหนึบหนึบกำลังดีอ่ะแล้วตัวเนื้อนี่คือแบบนุ่มมากๆ
ใช่
กัดทีแบบคือกัดทีเดียวขาดเลยเคี้ยวทีเดียว
คือละลายในปาก
ใช่เคี้ยวไม่กี่คำสามารถกลืนได้เลยแต่ไม่กล้ากลืนเลยว่าเสียดายรสชาติเพราะรสชาติของเนื้อนี่คือหอมมากๆทุกอย่างคือแบบดีแบบ perfect มากๆเลยชิ้นใหญ่ชิ้นหนาสะใจมากๆบะหมี่ฮ่องกงเนี่ยคือแบบมีความนุ่มเหนียวกินกับเนื้อโกเบนี่คือเข้าที่สุดอร่อยมากอืมช้อนสะอาดเลยอ่ะเออ
ครับ ใช่ จริง
ที่สุดว่ะเฮ้ยเนื้อโกเบอร่อยมากเลยอ่ะ
อืมอ่ะลองซดน้ำซุปครับ
อ๋อ เอออร่อยอ่ะมีแบบส่วนผสมของพริกไทยนิดนึงนะโอ้โหอร่อยมาก
คือถ้าจะพูดให้เข้ากับธีมธีมร้านหรือว่าธีมชื่อร้านเนี่ยก็คืออันเนี้ยเหมือนน้ำซุปแบบเหมือนเป็นตัวเอกที่ฝึกวิทยายุทธบนภูเขาหิมาลัยจนแบบว่าครบเครื่องพร้อมสู้กับเหล่าจอมมาร
เออ โอ้โหน้ำซุปแบบไร้เทียมทาน
ถูกต้องครับผมเข้าใจเลย
เอ้าต่อมาฮะเกี๊ยวเนื้อเทนซันนี
ครับผม่ โห
อ๋อนี่เกี๊ยวเนื้อที่เราสงสัยกันไงไม่ใช่แบบเกี๊ยวกรอบแต่ว่ามันมาเป็นแบบแนวแนวเกี๊ยวซ่านะฮะแต่ว่าเป็นเนื้อนะฮะทุกคนนี่โอ้โหนี่ อืม มันไม่ใช่แค่ว่ารสเนื้อดีอ่ะมันหอมเนื้อในปาก
อื้อหือ
เป็นเนื้อที่หอมเนื้อในปากอ่ะ แล้วซอสหวานคือกินแบบกินเข้ากับเนื้อแบบอร่อยมากอร่อยโคตร โอ้อร่อยมากเลยอ่ะตัวแป้งนุ่มมากมีความรู้สึกเหมือนเสี่ยวหลงเปาเลยเออแป้งนุ่มจริงแล้วก็ตัวเนื้อข้างในเนี่ยเหมือนเป็นเนื้อตุ๋นเลยเนื้อตุ๋นที่กัดเข้าไปแล้วขาดง่ายๆนุ่มๆกินเคี้ยวกับ
ครับผม ใช่
ตัวแป้งเกี๊ยวเข้ากันดีมากๆอืม
ครับผม คือซึ่งต้องบอกว่าตัวเกี๊ยวเนี่ยคือตัวไส้เนื้อข้างในเขาอะไม่ได้ทำเหมือนแบบพวกเกี๊ยวไส้หมูเกี๊ยวกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
รวมปั้นปั้นเป็นก้อนรวมกันไม่เหมือนกัน
เอออันนี้เป็นชิ้นเนื้อนะ
ใช่อันนี้เหมือนของกินเล่นที่มันจริงจังมากๆอ่ะคือเขาตั้งใจแบบว่าให้เนื้อมีความสุกพอดีแล้วมีความอมน้ำซุปหน่อยๆ
เออ อ่า
ห่อด้วยแป้งเกี๊ยวมีความนุ่มๆราดด้วยซอสหวานโอ้โหลงตัวมากๆกระเทียมเจียวที่โรยข้างบนคือ
ใช่ เออ
ที่สุด
เหมือนเป็นของกินเล่นแบบพรีเมียมอ่ะ
ใช่ครับผม
อ่ะไปกันต่อเลยฮะ
เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูข้าวหน้าเนื้อแก้มครับผม
หุย โหนี่ใหญ่มากเลยอ่ะ ข้าวมาแบบข้นๆมีน้ำซอสข้นๆด้วยแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม ไป
น่ากินมากคุณแม่
อืม อร่อยมาก โหยอร่อยมากเลยความอร่อยที่ยิ่งกว่าตัวเนื้อที่ทำมานุ่มนะ
อืม
คือตัวน้ำซอสที่เลือกมาคู่กับตัวเนื้อได้ดีมากๆมันมีความหอมแล้วก็ชูรสเนื้ออันนี้ดีจริงแล้วพอยิ่งกินกับน้ำซุปนะน้ำซุปยิ่งอร่อยเลย ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมน้ำซุปมีแบบรสชาติเปรี้ยวนิดๆกินเข้ากันแล้วดีมากๆ
อืม อืม
ตัวเกี๊ยวเนื้อเนี่ยกับตัวเนี้ยคือซอสคนละแบบกันเอ
ครับผมซึ่งตัวเกี๊ยวเนื้อเขาจะมีความหวานอมเปรี้ยวนิดนึงแต่อันนี้จะแบบหวาน
อ ใช่ ใช่แล้วเนื้อ
ตัดกับเนื้อได้ดีมาก
เออเนื้อหน้าแก้มเป็นไง
โอ้โห
นุ่มนะ
นุ่มมากแห้งข้างนอกและข้างในกัดเข้าไปมีความชุ่มฉ่ำ
ใช่แต่ว่าข้างในยังคงความจุยซี่ดีมาก
ครับผม ใช่อร่อยมากเลยเนาะ
ๆใช่ขออนุญาตกินกับน้ำจิ้มซึ่งน้ำจิ้มที่กำลังจิ้มอยู่นะนี่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านเขานะเอ
จริงต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าจริงๆแล้วร้านเนี่ยเขาให้เครื่องปรุงมาให้คุณลูกค้าทำกินเองแต่เมื่อกี้นี่พี่ๆทางร้านเขาใจดีทำให้
อ
อร่อยมากนะน้ำจิ้ม
โอ้โห
ผมติดใจเลยอ่ะ
มีขมนิดๆคุณผู้ชมมีขมนิดๆอร่อยมาก
อืม
ซึ่งความขมจากน้ำจิ้มที่ว่าเนี่ยมันเป็นความขมจากตัวพริกที่มีรสชาติที่เข้มข้นมีเผ็ด
อืม
น้ำจิ้มก็จะมีความหวานความขมเล็กๆปลายๆทำให้แต่ละเมนูเนี่ยไม่เลี่ยนเกินไปอร่อยมาก เมนูต่อไปฮะลูกชิ้นเนื้อ Ten Suns
นี่ฮะโอ้โห
โอ
ลูก้ชิ้นใหญ่แบบ เต็มปากเต็มคำกินเลย
ใหญ่มาก โอ้ อืม
ไม่มีคำว่าแป้งไม่มีคำว่าแป้งในลูกชิ้นเนื้อ
แล้วรสชาติเนื้อออกชัดมากๆรสชาติเนื้อในลูกชิ้นเทนซันคือหอมจริงๆดีมาก
อร่อยอร่อยมากอร่อยแบบยกนิ้วให้เลย
อร่อยอร่อยอร่อย ต่อมาฮะหมี่ขาวแห้งเนื้อกรอบหรือเนื้อน่องลายนั่นเองนะฮะ
อือหือ
อื้อหือ
มันกรอบแบบ แล้วยิ่งกินกับหมี่ขาวที่คลุกแบบว่าซีอิ๊วมามันหอมความหมี่ความซีอิ๊วและความกระเทียมเจียวเข้ากันได้ดีมาก
สิ่งแรกที่รู้สึกเลยพอกินเข้าไปปุ๊บคือตัวเนื้อกรอบนี่คือแบบเฮ้ยกัดแล้วมันกรุบจริงๆ
อืม
ดีจริงตัวซอสที่ใส่มากับหมี่ขาวคือมีรสชาติที่เฉพาะตัว
อืม
หวานกลมกล่อมกำลังดีถ้าเกิดว่าใครแบบชอบเนื้อกรอบชอบเนื้อน่องลายนะชามนี้นี่คือแบบสะใจมากเลยอ่ะดีจริง
โหไปกันต่อเลยพี่เนาะเติมเต็มเนาะและเมนูต่อไปนะครับเป็นข้าวหน้าเนื้อสตูนะครับผมเป็นลิ้นวัวที่ผ่านการซูวีจนเปื่อยนุ่มไป
ไปต่อเลย โอ้
ชิมได้
โห อะไรมันจะชิ้นจะใหญ่ทุกอย่างเลยนะร้านเนี้ยมันดูเป็นความไร้เทียมทานมากๆเลยนะ
ขอกัดเนื้อครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันเขาที่อยากกินครึ่ง
เอออุ้ยชิ้นใหญ่มาก โอ้โห
อือหือ
นี่ เฮ้ย
อร่อยมากแบบมากถึงมากที่สุดเลยอ่ะ
ทำไมลิ้นวัวทำได้ อร่อยขนาดนี้เนี่ยเออนี่
เขาซูวีมาจนเปื่อยนุ่มแล้วพี่
เออ
แล้วกินเข้าไปนะมันคือความแบบเป็นก้อนที่ละลายในปาก
เออ ใช่
คือแบบมีทรงไว้
คือมันละลายในปากจริงๆนะเว้ยมันละมันละลายจริงๆอันนี้คือจิ้มกับน้ำจิ้มนะชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ย
ครับผม มันชื่นใจมากเลยนะแล้วยิ่งตัวข้าวเขาอะที่มีน้ำซอสกินกับตัวสตูที่ผ่านการซูวีมานะครับมันดีมากๆ
อร่อยแบบเป็นหนึ่งใน list ในใจได้เลยนะ top ห้า ของคำว่าเนื้อตุ๋นนะคือที่นี่ได้เลยเขารู้จักเนื้อดีอะรสเนื้อรสน้ำซอสน้ำซุปสำคัญหมดแต่ที่นี่คือทำถึงมากๆดีมาก
อืม ปิดท้ายเมนูนี้นะครับกับเกาเหลาเนื้อรวมครับผมก็จะมีเนื้อสดนะครับแก้มเอ็นเพลียลิ้นเนื้อกรอบแล้วก็เนื้อซี่โครงครับผม
นี่ครับเพียครับ อืมอันนี้จะมีความหนุบหนุบแต่ว่าหอมเนื้อมากหอมเนื้อที่เป็นอีกแบบนึงอะดีมากมันจะมีความนุ่มแต่นุ่มเนี่ยอาจจะไม่นุ่มเท่ากับโกเบเพราะว่าไขมันเนี่ยมันไม่ได้แทรกลงไปตรงกลางแต่ว่าที่ผมชอบคือมันจะมีความหอมเนื้อที่ไม่เหมือนกับเนื้อโกเบมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเออความหอมมันก็จะเป็นคนละแบบกัน
อ่ะมีเอ็นพี่ผมยกเอ็นให้พี่เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
อืม อืมเป็นเอ็นที่นุ่มแล้วก็หอมเนื้อกัดนิดเดียวคือแบบกลืนได้เลยร้านนี้บอกเลยว่าสมแล้วกับมิชลินไกด์ห้าปีซ้อนนะดีจริงๆทุกเมนู
ใช่ครับ คือเรียกได้ว่าเป็นร้านที่ลึกกับความเป็นเนื้อ
ใช่เป็นร้านที่แรมากๆเลยนะ
อ่าครับผม
อาถ้าเกิดว่าใครอยากตามรอยมาตามเรานะฮะที่ Ten Suns ไร้เทียมทานอยู่ที่แยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับผม
ครับผมร้านนะครับผมเปิดทุกวันหยุดแค่วันจันทร์วันเดียวนะครับผมเปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสี่โมงเย็นครับย้ำนะครับถ้าใครที่อยากกินเนื้อโกเบเนี่ยให้รีบมาตอนช่วงเช้านะครับเพราะว่ามันหมดเร็วรีบมากินก่อน
เออ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ